การอุทิศบุญหรือการแผ่เมตตาเป็นการซ้อม เป็นการฝึกใจ นะ ฝึกใจเพื่อให้ผู้อื่น นะ บุญ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ขออุทิศให้แก่ บิดามารดาครูบาอาจารย์เจ้ากรรมนายเวรอินพรหมยมยักษ์นาคงนาคานาคาธิบดี แล้วแต่มันจะนึกออกอะแล้วแต่จะไปท่องมาสูตรไหน นะ ถึงพญามัจจุลงมัจจุราช เรียกเอาหมด ระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีมันกลัวกลัวไม่ได้คบกัน นะ หรือว่าใครที่ นะได้ยินได้ฟังหรือได้ผลบุญนี้ให้เอาไปบอกต่อเนี่ยไปเรียกมาด้วยเรียกมาเอา หรือฝากไปให้นู่นมันไปนู่นน่ะ <laughs> จริงไหมอะ แต่พอเวลาไอ้คนข้างๆโทรศัพท์ดังไม่มีมารยาท กลับเมตตาเขาไม่ได้ อะ เนี่ยความจริงอยู่ข้างๆเนี่ยเมตตาเขาไม่ได้นะคิดเอาอย่างเดียว นะ แต่เนี่ยแค่โทรศัพท์ดังข้างๆเนี่ย หงุดหงิดเคืองใจแล้วกลับเมตตาเขาไม่ได้ นะเพราะเราไม่รู้จักคำว่าเมตตาที่แท้จริง นะ มีแต่ไปนั่งนึกวาดฝันเอา นะ มีพระรูปหนึ่งท่านมาถามครูบาเรื่องการแผ่เมตตา นะ ท่านก็มาถามเรา ว่าต้องแผ่ยังไงแผ่เมตตา นะไอ้เราก็ไม่ตอบ นะ เขาก็เลยไปถาม พอเราไม่ตอบปุ๊บพระอีกรูปหนึ่งก็ก็เลยตอบขึ้นมาแทนเราว่าให้แผ่ออกไปไม่มีประมาณนะทำจิตให้ซ่านออกไปเราก็เลยขำ เราก็เลยขำ นะ เราก็เลยว่าอยากรู้ไหมเขาแผ่เมตตายังไง ให้ไปอยู่กับหลวงตาสักวันหนึ่งนะเราว่า ไปอยู่กับหลวงตาสักวันสองวันนะไปนั่งอยู่ข้างท่านนั่นแหละ จะได้รู้ว่าเขาแผ่เมตตากันยังไงเขาเจริญเมตตาแผ่เมตตายังไง ท่านก็บอกว่าอู้ อันนั้นเรียกว่าทานไม่ใช่เมตตา เขาว่านั่นมันคือการทานไม่ใช่เมตตา เราก็บอกมีแต่พระปัญญาอ่อนพระโง่ๆเราคิดได้อย่างนั้น นะ มีแต่พระโง่ๆพระปัญญาอ่อนน่ะที่เข้าใจอย่างนั้นเราว่า นะท่านก็เงียบกิ๊บเลยนะ เงียบไม่พูด นะความรู้สึกในใจนี่แบบ นะอยากจะไฟแต่ไม่กล้าไง เข้าใจไหม อยู่ในฐานะที่ไม่สามารถที่จะไฟกับเราได้ไง ก็เก็บความรู้สึกนั้นไว้ เขาก็ขึ้นรถจะไปบิณฑบาตตอนเช้า ครูบาก็เลยขึ้นไปนั่งข้างๆ นะแล้วก็ไปตบขาท่าน เมตตาผมได้ไหมล่ะที่ฝึกมา ว่าอย่างงี้ ที่ท่านฝึกมาที่ท่านแผ่ซ่านออกไปทุกวันน่ะท่านเมตตาผมได้ไหม นะหรือท่านเมตตาแค่อย่างนั้นแหละ นะเวลาโกรธผมท่านเมตตาผมได้ไหม แต่ท่านเมตตาตัวท่านเองได้ไหม เนี่ย นะสิ่งที่ท่านฝึกมามันเป็นประโยชน์กับท่านไหมเวลา นะเหตุการณ์จริงมันเกิดขึ้นเนี่ย ที่ฝึกมาไร้ประโยชน์เลย นะเวลาโกรธใครทำไมเมตตาเขาไม่ได้ล่ะ นะ ก็ไร้ประโยชน์สิเมตตาอย่างนั้นน่ะ นะจะทำจิตซ่านไปถึงไหนล่ะคนข้างๆเนี่ยมันยังไม่ซ่านไปหาเลย นะตัวเป็นๆนั่งอยู่ข้างๆเนี่ยทำไมมันเมตตาไม่ได้ล่ะจะซ่านไปถึงจักรวาลไหนล่ะเราว่า นะรู้หรือยังว่าเมตตาคืออะไร นะ คำว่าเมตตาเนี่ย นะ ไอเรามีแต่อยู่ในแต่ในความคิดแต่ในจินตนาการ แต่เหตุการณ์จริงอ่ะเอาตัวไม่รอดสักคนนะ นะจินตนาการนี่เลิศนะ แผ่ไปนู่นนะ ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ นะแผ่ไปถึงพญาอะไรก็ไม่รู้นู่น ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ก็ยังไม่รู้เลยแต่คนข้างๆนี่ได้แน่นอนเนี่ยทำไมไม่แผ่วะ จริงไหม นะโกรธกันข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีนู่น ทำไมเมตตากันไม่ได้ล่ะ เพราะเราไม่รู้จักคำว่าเมตตาที่แท้จริงไง มันไปจมอยู่แต่ในความคิดในจินตนาการนั่น เข้าไม่ถึงหรอกคำว่าเมตตาหัวใจหลักของเมตตาคืออะไร อืม นี่ ไอเรามันปฏิบัติถูกหรือปฏิบัติผิดอะทีนี้ฮะ บางคนนี่โอ้ยมาทั้งชีวิตเรายังไม่รู้จักอะไรเป็นอะไรเลย นะ เพราะมันมันมีแต่คิด จินตนาการเนี่ย นี่แหละ ไหนละว่าศาสนาพุทธเจริญนะวะ มันเจริญตรงไหน เจริญจริงเหรอศาสนาพุทธในเมืองไทยเราเนี่ย พอเข้าใจไหม ทีนี้อย่าให้อย่าไป อย่าให้เสียนะ <laughs> ได้ยินได้ฟังแล้ว นะ อย่าให้เสียอีก นะเราจะได้ พัฒนาจิตใจนี้ เข้าสู่เขาเรียกว่าความเป็นธรรมที่แท้จริง